สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูกมลวรรณนะคะ จากคลิปที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับมวล ความเข้มข้น และปริมาตรของแก๊สไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ปริมาณของสารในหน่วยต่างๆเหล่านั้น มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ และจะคำนวณหาปริมาณของสารในหน่วยที่ต้องการได้อย่างไร รวมทั้งหากปฏิกิริยานั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงขั้นตอนเดียวเราจะมีวิธีการคำนวณหาปริมาณสารที่ต้องการได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างโมล มวล จำนวนอนุภาค แล้วก็ปริมาตรของสารที่ เอส ที พี กันค่ะ นักเรียนทราบแล้วว่าถ้าเราทราบจำนวนโมลของสารจะสามารถหามวลของสารได้โดยอาศัยมวลต่อโมลของสารนะคะ และจากจำนวนโมลเราก็จะทราบจำนวนอนุภาคของสาร ซึ่งอาจเป็นอะตอม โมเลกุล หรือไอออนก็ได้นะคะ โดยใช้ค่าคงตัวอะโวกาโด ซึ่งก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม อนุภาคต่อโมล และกรณีที่สารมีสถานะเป็นแก๊ส ถ้าเราทราบจำนวนโมล เราก็จะสามารถหาปริมาตรแก๊สที่ เอส ที พี ได้นะคะ โดยอาศัยความสัมพันธ์ที่ว่าสาร หนึ่ง โมล จะมีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรที่ เอส ที พี ค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ดังที่ครูได้ทบทวนมานี้ สามารถนำไปใช้คำนวณปริมาณสารในหน่วยต่างๆ ในปฏิกิริยาเคมีได้ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพว่าจะคำนวณได้อย่างไร ครูขอยกตัวอย่างปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์กับแก๊สออกซิเจน ที่ได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะคะ โดยสมการที่ดุลแล้ว ดังที่ครูแสดงนะคะ จากสมการค่ะ จำนวนโมลของสารแต่ละชนิดในปฏิกิริยาเคมีเป็นอย่างไรคะ เราจะได้ว่าแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ สอง โมล ทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สออกซิเจน หนึ่ง โมล ได้แก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ สอง โมลนะคะ คราวนี้ครูอยากทราบว่ามวล ปริมาตรที่ เอส ที พี และจำนวนอนุภาคของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในปฏิกิริยาเคมีนี้ล่ะคะ จะหาได้อย่างไร จากที่ครูทบทวนไป เราจะเปลี่ยนโมลของสารให้เป็นมวลได้ โดยใช้มวลต่อโมล ถูกไหมคะ ดังนั้นเริ่มต้นเราก็หามวลต่อโมลก่อน ซึ่งมวลต่อโมลของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็คือ หกสิบสี่จุดศูนย์หก กรัมต่อโมลนะคะ แต่ว่าในปฏิกิริยานี้ก็คือมี สอง โมล ก็คือคูณด้วย สอง เราก็จะได้มวลของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในหน่วยกรัมนะคะ ซึ่งครูขอไม่คูณผลลัพธ์ออกมานะคะ สำหรับปริมาตรที่ เอส ที พี นักเรียนทราบแล้วว่าสาร หนึ่ง โมล มีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร แต่สำหรับแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์มี สอง โมล ดังนั้นก็คูณด้วย สอง นะคะ ก็จะได้ปริมาตรที่ เอส ที พี ของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ ส่วนจำนวนอนุภาคล่ะคะ เราทราบแล้วว่าสาร หนึ่ง โมล มีจำนวนอนุภาคเท่ากับค่าคงตัวอโวกาโด ซึ่งก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาค แต่แก๊สเราอยู่เป็นโมเลกุล หน่วยเราก็จะให้เป็นโมเลกุลนะคะ แต่แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์มี สอง โมล ดังนั้นก็คูณด้วย สอง นะคะ เราก็จะได้จำนวนอนุภาคของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกมาค่ะ คราวนี้นักเรียนลองคำนวณมวลปริมาตรที่ เอส ที พี และจำนวนอนุภาคของแก๊สออกซิเจน และแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ดูสิคะ ว่าได้เท่าไหร่ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูเฉลยกันค่ะ เอาละค่ะ น่าจะทำกันเสร็จแล้ว มาดูเฉลยกันค่ะ ได้เหมือนกันไหมคะ โดยนักเรียนจะคำนวณเป็นตัวเลขออกมาเลยก็ได้นะคะ อันนี้ครูแค่จะค้างการคำนวณไว้เพื่อให้เห็นภาพในการคำนวณเท่านั้นเองค่ะ คราวนี้ครูถามว่าถ้าเราทราบปริมาตรของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ เอส ที พี นักเรียนคิดว่าเราจะหามวลของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ได้อย่างไรคะ นักเรียนจะสังเกตว่าสารแต่ละชนิดในปฏิกิริยาเคมีจะสัมพันธ์กันด้วยอัตราส่วนโดยโมลตามเลขสัมประสิทธิ์ที่แสดงในสมการเคมีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าจุดร่วมก็คือจำนวนโมล ดังนั้นในการคำนวณเราก็ควรเปลี่ยนปริมาณอื่นๆที่เราทราบให้อยู่ในรูปของจำนวนโมลก่อนถูกไหมคะ นั่นคือในที่นี้เราก็จะเปลี่ยนปริมาตรที่ เอส ที พี ของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ให้เป็นจำนวนโมลของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ หลังจากนั้นเราก็ใช้ความสัมพันธ์ตามสมการเคมีนี้ล่ะค่ะ ในการเปลี่ยนจำนวนโมลของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ให้เป็นจำนวนโมลของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ ซึ่งพอเราได้จำนวนโมลของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์แล้ว เราก็ค่อยเปลี่ยนให้เป็นมวลของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ค่ะ นักเรียนพอจะเห็นแนวคิดในการคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีไหมคะ ครูขอถามอีกข้อหนึ่งค่ะ ถ้าเราทราบจำนวนโมเลกุลของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ เราจะหามวลของแก๊สออกซิเจนได้อย่างไรคะ ลองคิดดูนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนจำนวนโมเลกุลของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ให้เป็นจำนวนโมลของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก่อนนะคะ จากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นจำนวนโมลของแก๊สออกซิเจน พอเราได้จำนวนโมลของแก๊สออกซิเจนแล้ว ก็ค่อยเปลี่ยนให้เป็นมวลของแก๊สออกซิเจนนะคะ เอาละค่ะ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าเราจะหาปริมาณสารต่างๆในปฏิกิริยาเคมีได้อย่างไร เรามาลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ นักเรียนลองทำเองดูก่อนค่ะ ทำเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยกันค่ะ น่าจะทำกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ โจทย์กำหนดปฏิกิริยาเคมีระหว่างคาร์บอนกับแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สมีเทน โจทย์ถามว่าที่ เอส ที พี ถ้าใช้แก๊สไฮโดรเจน สิบสามจุดสี่สี่ ลิตร จะทำปฏิกิริยาพอดีกับถ่านกี่กรัม นะคะ เรามาดูแนวคิดกันก่อนค่ะ นักเรียนจะหามวลของถ่าน หรือก็คือคาร์บอนนั่นเองนะคะ นักเรียนจะหาได้อย่างไรคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ ในที่นี้โจทย์กำหนดปริมาตรที่ เอส ที พี ของแก๊สไฮโดรเจนมาให้ เราก็ต้องเปลี่ยนปริมาตรที่ เอส ที พี ของแก๊สไฮโดรเจนให้เป็น โมลของแก๊สไฮโดรเจนก่อน จากนั้นก็ใช้ความสัมพันธ์ตามสมการเคมี เปลี่ยนโมลของแก๊สไฮโดรเจนให้เป็นโมลของคาร์บอน แล้วจึงค่อยเปลี่ยนให้เป็นมวลของคาร์บอนต่อไปค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มคำนวณกันค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องดูก่อนค่ะว่า สมการเคมีดุลแล้วหรือยังนะคะ ในที่นี้สมการดุลแล้วนะคะ เรามาเริ่มคำนวณหามวลของคาร์บอนตามแนวคิดกันเลยนะคะ เริ่มจากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ก็คือปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนที่ เอส ที พี ซึ่งเท่ากับ สิบสามจุดสี่สี่ ลิตรนะคะ จากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนที่ เอส ที พี ให้เป็นโมลของแก๊สไฮโดรเจน โดยใช้ความสัมพันธ์ที่ว่าแก๊สไฮโดรเจน หนึ่ง โมล มีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ที่ เอส ที พี นะคะ พอเราได้โมลของแก๊สไฮโดรเจนแล้ว เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นโมลของคาร์บอน โดยใช้ความสัมพันธ์ของอัตราส่วนโดยโมลตามสมการเคมีก็คือ หนึ่ง โมลของคาร์บอนต่อ สอง โมลแก๊สไฮโดรเจน อพอได้โมลของคาร์บอนแล้ว ก็มาหามวลของคาร์บอนค่ะ โดยคูณด้วยมวลต่อโมลของคาร์บอน ซึ่งพอคำนวณออกมาก็จะได้มวลของคาร์บอนเท่ากับ สามจุดหกศูนย์ กรัมค่ะ ดังนั้นแก๊สไฮโดรเจน สิบสามจุดสี่สี่ ลิตร จะทำปฏิกิริยาพอดีกับถ่าน สามจุดหกศูนย์ กรัมที่ เอส ที พี ค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้ทราบแล้วว่าเราจะหาปริมาณของสารที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับโมล มวล จำนวนอนุภาค และปริมาตรของแก๊สที่ เอส ที พี ได้อย่างไรนะคะ แต่ถ้าเราทราบปริมาตรของสารละลายในปฏิกิริยาเคมีที่เราสนใจ เราก็สามารถนำมาคำนวณหาความเข้มข้นได้ค่ะ โดยความเข้มข้นที่สัมพันธ์กับจำนวนโมลและปริมาตรของสารละลายก็คือในหน่วยโมลาร์หรือว่าโมลต่อลิตรนะคะ ซึ่งพอเราทราบความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์แล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นหน่วยความเข้มข้นอื่นๆ ที่สัมพันธ์กับหน่วยโมลาร์ตามที่เราต้องการได้ค่ะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเราทราบความเข้มข้นของสาร ก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นจำนวนโมล แล้วก็สามารถหาปริมาณอื่นๆของสารในปฏิกิริยาเคมีได้เช่นเดียวกันค่ะ ลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเราค่อยมาดูเฉลยกันค่ะ น่าจะทำกันเสร็จแล้วนะคะ มาดูเฉลยกันค่ะ เรามาดูแนวคิดสำหรับข้อนี้กันก่อนนะคะ ข้อนี้โจทย์กำหนดจำนวนไอออนของไอออนทรีไอออนที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์มาให้ และให้หาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่เกิดขึ้น ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าไอออนทรีไอออนนี้เป็นไอออนที่ได้จากการแตกตัวของไอออนทรีคลอไรด์ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจำนวนไอออนของไอออนทรีไอออนให้เป็นโมลของไอออนทรีไอออนก่อน เพื่อที่จะเปลี่ยนต่อให้เป็นโมลของไอออนทรีคลอไรด์นะคะ พอได้โมลของไอออนทรีคลอไรด์แล้ว เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ตามสมการเคมี เพื่อเปลี่ยนให้เป็นโมลของโซเดียมคลอไรด์ จากนั้นจึงนำโมลของโซเดียมคลอไรด์ดังกล่าวไปหาความเข้มข้นต่อไปนะคะ เรามาดูรายละเอียดการคำนวณตามแนวคิดกันค่ะ ก็คือความเข้มข้นของโซเดียมคลอไรด์จะเท่ากับจำนวนไอออนของไอออนทรีไอออนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ไอออน เปลี่ยนจำนวนไอออนให้เป็นโมลของไอออนทรีไอออน โดยใช้ความสัมพันธ์ตามค่าคงที่อะโวกาโดก็คือไอออนทรีไอออน หนึ่ง โมล มี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ไอออน พอเราได้จำนวนโมลของไอออนทรีไอออนแล้ว ก็จะเปลี่ยนให้เป็นโมลของไอออนทรีคลอไรด์ โดยไอออนทรีคลอไรด์ หนึ่ง โมล จะแตกตัวให้ไอออนทรีไอออน หนึ่ง โมลนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเปลี่ยนโมลของไอออนทรีคลอไรด์ให้เป็นโมลของโซเดียมคลอไรด์โดยใช้ความสัมพันธ์ตามสมการเคมีก็คือ อัตราส่วนโดยโมลของโซเดียมคลอไรด์ต่อไอออนทรีคลอไรด์เป็น สามต่อหนึ่ง นะคะ เมื่อได้จำนวนโมลของโซเดียมคลอไรด์แล้ว ก็นำมาหาความเข้มข้นจากปริมาตรของสารละลายตามที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ คูณด้วย หนึ่งส่วนสองจุดศูนย์ ลิตรสารละลายนะคะ และเมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีความเข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมลต่อลิตรนะคะ ปฏิกิริยาที่ครูได้ยกตัวอย่างไป นักเรียนจะเห็นว่าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในขั้นตอนเดียว แต่ว่าปฏิกิริยาเคมีบางชนิดจะเกิดขึ้นโดยมีหลายขั้นตอนค่ะ ดังเช่น ปฏิกิริยาเคมีของการถลุงโลหะสังกะสี ซึ่งจะเกิดปฏิกิริยาสองขั้นตอน ดังที่ครูแสดงนะคะ คราวนี้ครูถามนิดนึงค่ะว่า ถ้าครูอยากได้โลหะสังกะสี ห้า กิโลกรัม แล้วครูอยากรู้ว่าจะต้องใช้แก๊สออกซิเจนปริมาตรเท่าไหร่ จึงจะได้สังกะสีปริมาณตามที่ต้องการ นักเรียนคิดว่าจะคำนวณได้อย่างไรคะ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตสมการเคมีทั้งสองค่ะว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร นักเรียนจะเห็นว่าในสมการเคมีทั้งสองมีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นตัวร่วมของทั้งสองสมการถูกไหมคะ แต่จะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม ก็คือในสมการหนึ่งแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นผลิตภัณฑ์ ส่วนในสมการสองเป็นสารตั้งต้นนะคะ จากตัวร่วมนี้ค่ะ เราสามารถที่จะรวมสมการเคมีให้เป็นสมการเดียวกันได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องทำจำนวนโมลของสารที่เป็นตัวร่วมในทั้งสองสมการเคมีให้เท่ากันค่ะ เพื่อที่เมื่อรวมสมการแล้ว ตัวร่วมนี้จะได้หักล้างกันไปได้หมดนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมการที่หนึ่งนะคะ มีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สองโมล แต่สมการที่สองมีหนึ่งโมล ดังนั้นจึงต้องนำสมการที่สองมาคูณด้วยสอง ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ดังที่แสดงนะคะ จากนั้นเราก็จะรวมสมการค่ะ ซึ่งก็จะได้สมการเป็นดังที่แสดง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าจะไม่ปรากฏสารที่เป็นตัวร่วมในสมการที่รวมแล้วนะคะ และจากสมการรวมเราก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนโดยโมลของแก๊สออกซิเจนกับโลหะสังกะสี ซึ่งเราก็สามารถคำนวณปริมาตรของแก๊สออกซิเจนที่จะใช้ได้แล้วถูกไหมคะ เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ ตัวอย่างนี้กำหนดปฏิกิริยาการเตรียมแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์มาให้ โดยมีสองขั้นตอนดังแสดงนะคะ แล้วก็ถามว่าถ้าใช้แก๊สออกซิเจน สิบห้าจุดศูนย์ ลิตร จะเกิดแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์กี่ลิตร แนวคิดสำหรับข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นอย่างไรคะ เนื่องจากแก๊สออกซิเจนและแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์อยู่คนละสมการเคมีถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องดุลสมการแล้วก็รวมสมการก่อนค่ะ เมื่อรวมสมการเคมีแล้วเราก็จะทราบความสัมพันธ์ระหว่างแก๊สออกซิเจนและแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์ ซึ่งเราก็ต้องมาดูต่อว่าโจทย์กำหนดอะไรให้นะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดปริมาตรของแก๊สออกซิเจนมาให้ แต่เราทราบแล้วว่าอัตราส่วนโดยปริมาตรของแก๊สในปฏิกิริยาเคมีจะเท่ากับอัตราส่วนโดยโมล ดังนั้นจากสมการเคมีเราก็สามารถหาปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนเป็นโมลเลยค่ะ เรามาดูการดุลและรวมสมการเคมีกันค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละสมการยังไม่ดุลถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องดุลแต่ละสมการก่อนค่ะ ซึ่งนักเรียนลองดุลเองดูก่อนได้นะคะ สำหรับสมการที่ดุลแล้วของแต่ละสมการเป็นดังนี้ค่ะ คราวนี้ตัวร่วมของสองสมการคืออะไรคะ ใช่ค่ะ ก็คือแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ ซึ่งจำนวนโมลเท่ากันหรือยังคะ ยังไม่เท่ากันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำให้เท่ากันโดยคูณสมการล่างด้วยสองนะคะ ซึ่งจะได้สมการดังแสดงค่ะ จากนั้นเราก็รวมสมการนะคะ ซึ่งจะได้ดังนี้ค่ะ เมื่อเราได้สมการรวม ซึ่งมีความสัมพันธ์ระหว่างแก๊สออกซิเจนและแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์แล้ว เราก็มาคำนวณปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์ค่ะ ซึ่งจะได้เท่ากับปริมาตรของแก๊สออกซิเจนตามที่โจทย์กำหนดก็คือ สิบห้าจุดศูนย์ ลิตร คูณด้วยอัตราส่วนโดยปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์ต่อแก๊สออกซิเจนตามความสัมพันธ์ในสมการเคมีก็คือ สี่ต่อห้า นะคะ ซึ่งพอคำนวณแล้วก็จะได้ปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ทำเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยกันค่ะเอาละค่ะ น่าจะทำเสร็จแล้วนะคะ มาดูเฉลยกันค่ะ โจทย์บอกว่าให้คำนวณมวลของแก๊สคลอรีนในหน่วยกรัมที่ต้องใช้ในการสังเคราะห์คาร์บอนเตตราคลอไรด์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ กิโลกรัม จากการเปลี่ยนแปลงดังสองสมการนี้นะคะ เรามาดูแนวคิดกันก่อนค่ะ เนื่องจากคาร์บอนเตตราคลอไรด์และแก๊สคลอรีนอยู่คนละสมการ ดังนั้นเราต้องดุลสมการแล้วก็รวมสมการเคมีก่อนค่ะ เพื่อให้ทราบความสัมพันธ์ระหว่างคาร์บอนเตตราคลอไรด์แล้วก็แก๊สคลอรีนนะคะ จากนั้นเราก็มาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้นะคะ โจทย์กำหนดมวลของคาร์บอนเตตราคลอไรด์เป็นกิโลกรัมมาให้ แต่นักเรียนทราบแล้วว่าการจะเปลี่ยนมวลให้เป็นโมลก็จะต้องใช้โมลต่อโมล ซึ่งมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมล ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนมวลของคาร์บอนเตตราคลอไรด์จากกิโลกรัมเป็นกรัมก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยเปลี่ยนเป็นโมลของคาร์บอนเตตราคลอไรด์ พอได้โมลของคาร์บอนเตตราคลอไรด์แล้ว ก็เปลี่ยนให้เป็นโมลของแก๊สคลอรีน แล้วเปลี่ยนเป็นมวลของแก๊สคลอรีนต่อไปค่ะ มาดูการดุลและรวมสมการเคมีกันค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละสมการดุลแล้วถูกไหมคะ แล้วตัวร่วมของสองสมการคืออะไรคะ ใช่ค่ะ ก็คือไดซัลเฟอร์ไดคลอไรด์นะคะ แล้วมีจำนวนโมลเท่ากันหรือยังคะ ยังไม่เท่ากันถูกไหมคะ เราก็ต้องทำให้เท่ากันโดยคูณสมการบนด้วย แปด นะคะ ซึ่งก็จะได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นเราก็รวมสมการเคมีค่ะ ซึ่งก็จะได้สมการรวมเป็นดังนี้นะคะ แต่นักเรียนจะสังเกตว่าเลขสัมประสิทธิ์ในสมการเคมียังไม่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะ ดังนั้นเราก็ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ โดยหารด้วย สาม ทั้งหมดนะคะ ก็จะได้สมการรวมที่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วดังแสดงนะคะ เมื่อได้สมการรวมแล้ว เราก็มาคำนวณตามแนวคิดกันค่ะ ซึ่งก็คือมวลของแก๊สคลอรีนเท่ากับมวลของคาร์บอนเตตราคลอไรด์ตามที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมนะคะ เปลี่ยนให้เป็นกรัมโดยใช้ความสัมพันธ์ตาม factor นี้นะคะ เมื่อได้มวลเป็นกรัมแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนให้เป็นโมลของคาร์บอนเตตราคลอไรด์โดยใช้ความสัมพันธ์ที่ว่าคาร์บอนเตตราคลอไรด์หนึ่งโมลมีมวล หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดแปดหนึ่ง กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ความสัมพันธ์ตามสมการเคมี เปลี่ยนโมลของคาร์บอนเตตราคลอไรด์ให้เป็นโมลของแก๊สคลอรีน โดยคูณด้วยอัตราส่วนโดยโมลของแก๊สคลอรีนต่อคาร์บอนเตตราคลอไรด์ก็คือ แปดต่อสี่ นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนโมลของแก๊สคลอรีนให้เป็นมวลในหน่วยกรัม โดยคูณด้วยมวลต่อโมลของแก๊สคลอรีนค่ะ ซึ่งเมื่อคำนวณแล้วก็จะได้มวลของแก๊สคลอรีนเท่ากับ สี่จุดหกหนึ่ง คูณสิบกำลังสาม กรัมค่ะ เรามาสรุปที่ได้เรียนรู้กันไปในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมี มีความสัมพันธ์กับเลขสัมประสิทธิ์ในสมการเคมี ซึ่งบอกถึงอัตราส่วนโดยโมลของสารในปฏิกิริยาเคมี ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการคำนวณปริมาณของสารที่เกี่ยวข้องกับมวล จำนวนอนุภาค ปริมาตรของแก๊สที่ เอส ที พี และความเข้มข้นของสารละลายได้นะคะ และความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนโมลของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ในปฏิกิริยาเคมีหลายขั้นตอน พิจารณาได้จากเลขสัมประสิทธิ์ของสมการเคมีรวมนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนทำแบบฝึกหัดให้มากๆนะคะ เพื่อจะได้ฝึกทักษะการคำนวณของนักเรียนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ